หลุมหายใจไม่ออก The Nurse ก็หายใจไม่ออกเหมือนกัน ไป ผม blink ขู่เลยแล้วกัน blink ขู่ ให้รู้ว่าเรามี2 blink อุ้ย กะระยะไม่ถูกเลยเมื่อกี้ผมปล่อยแล้วนะแต่มันไม่พุ่ง ปล่อยแล้วไม่พุ่งเฮ้ยเฮ้ยรอยเท้ารอยเท้า เจอรอยเท้าครับผม นกบินแถวนี้แสดงว่าเขาวิ่งมาเป็นตัวเป็นตน หนึ่งทีไปก่อนครับผม อยู่ด้วยกัน2คนนะเมื่อกี้ อุ้ยไม่โดน ไม่โดน72ใส่แบบตึงๆ โอเคครับผม ไปฉายแหละผมว่านะแต่ว่าผมก็ต้องอุ้มอ่ะ ไปฉายแหละผมไม่อุ้มแล้วกันเปลี่ยนใจละ ผมเปลี่ยนใจละ ผมเปลี่ยนใจแล้วครับผม <laughs> The Nurse เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจไวแท้ แล้วเขาช่วยกันไวด้วยครับ ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยเกิด4คนนะเนี่ยจบแล้วเดินตีไม่โดนแล้ว เฮ้ยผมทำคนล้ม2คนอยู่เมื่อกี้ คุณก็สบประมาทผมครับผมสบประมาทผมอีกแล้ว เฮ้ย พังเครื่องก่อน พังเครื่องออร่าไปก่อนไหนว่าออร่า ไม่มีใครสักคนเลยแถวนี้เอ้ยเจอว่ะ พังเครื่องออร่าอีกรอบหนึ่งวะ พังเครื่องออร่าอีกรอบหนึ่งอะ ฮัลโหล โอเคครับผมเล็งคนนี้คนนี้บาดเจ็บอยู่เรื่องของเรื่องนะ บาดเจ็บอยู่เล็งคนนี้เลย <laughs> เปลี่ยนเป้าหมาย แขวนครับผม เฮ้ยเซเบิล เซเบิลใครเป็นเซเบิลไหนเนี่ย เบิ้ลไหนเป็นเบิ้ลไหนเนี่ย พังเครื่องออร่าอีกรอบหนึ่งไหม Nope. อุ้ยไม่โดนโอ้ my god เอาใครดี หนึ่งทีไปครับผมเซเบิลวอร์ด เอาหาย เปิดตัวออร่าดูไหม ตัวออร่าดูตัวออร่าดู เจอเป็นตัว โอเคครับผมเจอเป็นตัว เซตออร่ามันก็โกงนะเนี่ย มันก็โกงจริง แขวนครับผม ถือไฟฉายกันทุกคนเลยเหรอ ตึงกันเกินไปหรือเปล่า ผมกำบิงทำไมเนี่ยผมจะไปไหนเนี่ย รอยเท้าแถวนี้ใครกรีดอะ ยังกรีดอยู่ กรีดทำไม กรีดการ์ดกันใหญ่เอ้ยเอ้ยเอ้ยกรีดอยู่นู่นกรีดอยู่นู่น ซอยขาใหญ่เลยด้วย ซอยขาใหญ่เลยครับผม เอ้ยเราเดินช้ามากเลยนะ เมื่อไหร่จะถึงตัวเนี่ย เดินอืดมาก ผมพังเครื่องก่อนไหม พังเครื่องก่อน เล่นเดินเนื้อต้องเน้นพังเครื่องครับ หนึ่งทีไปก่อนเลย ดึงหลังมาครับผมบิงเป็นดึงหลังวะ ทำได้ครั้งแรกเลยนะบิงดึงหลังอะปกติไม่เคยได้ แขวนครับผม เมื่อกี้เซเบิลเขาวิ่งอยู่แถวเนี้ยไหนลองตู้ออร่าดิ ตู้เยอะแถวนี้ตู้เยอะ หนึ่งทีไปครับผม ตู้ออร่าแบบตึงๆ โดนจ้าผมเอียงตัวเลยเมื่อกี้ <laughs> ผมเอียงตัวเลยพี่หล่อเกินเลยต้องกรีดโอ้โห เอาวิ่งผ่านกันอีก แขวนครับผม หนึ่งทีไปก่อนสะบัดเมาส์ตี เอ้ย อะไรจะขนาดนั้นน่ะมานั่งปั่นต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ย อุ้มเลย ในไฟฉาย เรียกหาอีก ที่แบบนี้เรียกหาอีก เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องเฮ้ยเครื่องไวจังอ่ะ แขวนครับผม ตู้ออร่าอีกรอบหนึ่งอะ แถม อุ้ยไม่โดน โอเคโดนอยู่บิงมามั่วๆก็โดน บิงมาม่วงม่วง ม่วงม่วงเลย เอ้ยเสาอยู่ไหน หาเสาไม่ได้แถวนี้ เสานี้แล้วกัน นักหาเสาไม่เจอเราอะ โอ้ยโอ้ยติดแขวนครับผม กว่าจะได้แต่ละคนเอ้ยตายแล้วหนึ่งว่ะ ตู้ออร่าอีกรอบหนึ่ง ใช้ให้คุ้ม ใช้แบบคุ้มๆ ใช้แบบคุ้มๆครับผม หนึ่งทีละเฮ้ยคนนี้ได้มีแทงหลังแต่ว่าเขาแตะเครื่องแล้วนี่ บอกแล้วว่าอย่านั่งปั่นใกล้ตู้ ลองโดนตู้ดูด โดนตู้ดูดนะ พี่เล่นตัวนี้ช่ำขึ้นหรือเปล่าเนี่ยตอนนั้นผมเห็นพี่พุ่งมั่วอยู่เลย ช่วง 2v8 นี่ผมฝึกช่ำเลยครับ ฝึกแบบช่ำเลยอ่ะ คนเยอะดีไง 2v8 อ่ะวิ่งไปทางไหนก็เจอคน ผมเลยฝึกช่ำ พังเครื่องไป เฮ้ยผมได้ยินเสียงใครร้อง แอบตู้เหรอ เป็นตัวเป็นตนเอาอีกคนนึงปล่อยตายละ แล้วให้คนนึงลุ้นท่อไปแล้วกันผมชิวๆยังเหลือ4เครื่องอยู่เลย แขวนนะครับผม ลุ้นท่อนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้คือ perk ตู้เราไอ้นี่อยู่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ cooldown อยู่เนาะ แต่ The Nurse คุมประตูไม่ค่อยดีนะ ผมต้องขึ้นที่สูงหาเขาไหม เฮ้ยท่อเกิดนี่เหรอ ผมเจอท่อแล้วอ่ะ ผมเจอท่อแล้วดิ เอา ลองเช็คตู้ออร่าไหม ผมลองเปิดตู้เล่นดิเผื่อเจอ ไม่เจอว่ะ เพราะเราเปิดประตูแน่เลยครับ ไม่เป็นไรเราปิดท่อไปก่อน ปิดท่อไป ประตูอยู่คนละฝั่ง ดูยังไงวะเนี่ยประตูคนละฝั่งหรือเปล่า มันจะดูประตูยังไงอะ ดูดิประตูอยู่ฝั่งนู้นหนึ่งฝั่งนี้หนึ่งอะ ผมน่าจะ เฮ้ยรอยเท้า ไป เฮ้ยรอยเท้ามา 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 รอยเท้าไปไหนแล้วอะ แอบตู้แน่เลย เอา ผมว่าเขาแอบตู้นะ เฮ้ย หายเฉยเลย แล้วตู้ออร่าไม่เห็นด้วยอ่ะเขาวิ่งมาแถวเนี้ย เอ้าเจอแล้วครับผม โจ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  เอ้า โอเคอยู่แถวนี้แหละ วิ่งวนอยู่ตรงนี้แหละ หนึ่งทีไปก่อนครับผม วิ่งติดไปก่อนหนึ่งทีท้วน เปิดตู้มา แวะเปิดตู้แวะเปิดตู้ วิ่งติดอีก วิ่งติดอีกเรา ตายยาก โอเคผมได้บีบคอคนถือไฟฉายแล้ว บีบคอหน้ากองไฟ พลิกตัวมาครับผม บีบแล้วก็กด กดแล้วก็บีบ นวดนวดบีบบีบติดหินอีก <laughs> อาจเอา perk เปิดปลาทูมาอีกหรือเปล่า เปิดปลาทู เก็บสีแบบงงๆโอ้โหคุณยังงงอีกเหรอ เหลือ4เครื่องขนาดนี้นะเขาปั่นเสร็จเครื่องเดียวเองนะคุณ คุณยังงงอีกเหรอครับถามจริง เอาอะไรมางงเนี่ยอุ้ย79,000แต่แรงผมยังไม่ขึ้นเลยผมไม่ค่อยได้เล่น Dead by แล้วเดี๋ยวนี้แรงไม่ขึ้นละ ไม่ได้เล่นบ่อยแต่ก็ยังเจอจุติร้อยอยู่ไฟฉายอีก2กระบอก ถ้าเกิดเราไม่ใช่ The Nurse นี่ผมว่าน่าจะโดนหนัก ผมน่าจะโดนเล่นหนัก
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย